รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงฤกษ์มงคล ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงฤกษ์มงคลประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับ เรียกว่าหลายๆท่านก็ถามกันเข้ามาบ่อยเลยในเรื่องของฤกษ์มงคล วันออกรถวันไปสมัครงานวันอะไรต่างๆนะครับ ผมก็มาทำคลิปให้เป็นประจำนะครับในทุกๆเดือนนะก็จะดูฤกษ์เอาไว้ให้เป็นมงคลกับทุกท่าน และก็เลือกใช้ตามโอกาสที่เหมาะสมของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับในเดือนมีนาคม 2565 เรียกว่าเป็นเดือนที่มีฤกษ์มงคลเยอะมากนะเยอะจริงๆมามีประมาณ 10 15 16 ฤกษ์เลยนะครับ เรียกว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากๆในเดือนมีนาคมนะครับ แต่ผมก็คัดมาให้แล้วนะคัดมาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ฤกษ์แรกนะครับ เรียกว่าเป็นการทำบุญบ้านหรือทำบุญบริษัทนะใครที่ จะมีโครงการทำบุญบ้านทำบุญบริษัทเลี้ยงพระอย่างนี้นะครับ ถวายเพลนิมนต์พระมา9รูป5รูปก็ตามแต่สะดวกอย่างนี้นะครับ ให้ทำในวันพฤหัสที่ 10 มีนาคม 2565 นะครับพฤหัสที่ 10 นะ เรียกว่าเหมาะสมอย่างยิ่งในการทำบุญเลี้ยงพระนะครับ แล้วก็ทำบุญบ้านอย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะออกรถนะออกรถในเดือนมีนาคมนี้นะเพราะหลายท่านเนี่ยมีโครงการจะออกรถเปลี่ยนรถนะ ให้ออกรถในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 นะครับ แล้วขั้นตอนการออกรถก็ผมก็เคยไลฟ์ให้ฟังไปแล้วนะครับ ห้ามดับเครื่องทำยังไงวิ่งไปยังไงอะไรใครไม่เข้าใจก็มาติดตามมาถามกันได้อีกทีนะ ต่อไปนะครับ ใครที่มีโครงการจะแต่งงานนะแต่งงานหรือว่ามั่นนะอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ทำในวันที่ 14 มีนาคม 2565 เป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์นะเลิกแต่งงานนะครับเสร็จแล้วเลือกฤกษ์สู่ขอนะวันที่ 15 มีนาคม 2565 นะครับเป็นวันอังคารนะครับแล้วการสู่ขอนี้มันไม่ใช่แค่สู่ขออย่างเดียวสู่ขอแต่งงานอย่างเดียวนะไม่ใช่นะจะไปทวงหนี้จะไปสมัครงานจะไปทำอะไรที่เป็นการขอให้ประสบความสำเร็จไปยื่นกู้นะไปขอกู้ไปทำอะไรต่างๆที่ต้องมีการร้องขอนะครับจะให้ทำในวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2565 นะครับ เสร็จแล้ว มีอีกใครที่ปล่อยเงินกู้เยอะๆนะแล้วลูกหนี้ยังไม่จ่ายกลับมานะครับเลิกทวงหนี้นะโดยเฉพาะเลยนะทวงหนี้โดยเฉพาะนะเมื่อกี้ร้องขอก็ร้องขอไปปกติอันนี้เลิกทวงหนี้โดยเฉพาะเลยนะจะใช้สู่ขอร้องขอในการทวงหนี้ด้วยก็ได้แต่อันนี้จะเฉพาะทางนะครับให้ทำในวันพฤหัสที่ 17นะ17 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 11:30 น.เป็นต้นไปด้วยนะอันนี้มีเวลาด้วยนะถ้าไปทวงตอนเช้าไม่ได้นะต้องทวง 11:30 น.เป็นต้นไปนะเป้งปุ๊บนี่กดโทรศัพท์โทรได้เลยนะทวงหนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอาหาร หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีการเปิดร้านนะเปิดหน้าร้านเปิดตัวสินค้าเปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี2วันเลย วันจันทร์ที่ 28 และวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 นะครับอันนี้ไปเป็นฤกษ์เปิดร้านเปิดตัวสินค้าเปิดอะไรต่างๆนานานะครับท่านทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฤกษ์อันนี้มันเป็นฤกษ์กลางเป็นฤกษ์โดยรวมซึ่งดูจากดาวจรนะครับยังไม่ใช่ดวงในชะตากำเนิดนะครับฉะนั้นใครที่มี Product มีสินค้าของตัวเองจะเปิดแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาจารย์ก็แนะนำว่าต้องผูกดวงชะตาด้วยต้องมาดูดวงส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า อาจารย์ไม่รู้ว่า ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเนี่ยตรงกับดาวจรณตอนนี้ที่อาจารย์ดูไหมนะครับเพื่อให้มันถูกต้องแม่นยำไปอีกนะครับก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะใครยังไม่ได้ตรวจสุขภาพดวงประจำปีก็แนะนำให้จองกันได้นะครับที่ LINE @OpenDown หรือติดต่อกันที่ 0863366390 นะครับเพื่อเข้ามาตรวจดวงชะตาประจำปีนะครับเรียกว่าเป็นการตรวจสุขภาพดวงเลยนะใครยังไม่เคย check up สุขภาพดวงตัวเองก็มาจองแพ็กเกจนี้นะครับตรวจสุขภาพดวงประจำปี 2565 นะครับผมก็จะเช็คให้อย่างละเอียดนะรวมไปถึงฤกษ์ต่างๆด้วยนะ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี 2565 check up แบบละเอียดไม่เหมือนใครดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลังตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปีจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
คราวนี้ ฤกษ์ปลุกมหายันมนตาต่างๆนะครับมหายันมนตาเก้านะ มหายันปักษาสวรรค์มหายันนะค้าขายนะมหายันต่างๆนะ ที่ท่านมีอยู่หรือจะเป็นแผ่นตะกรุดยันนะปักษามันตราอย่างเงี้ยนะครับ ให้ทำพิธีปลุกยันเนี่ยนะครับในวันที่10และ15นะมีแค่2วันนะครับ10และ15มีนาคม2565เวลาตี 2นะครับหันหน้าทางทิศใต้ใครยังไม่รู้ขั้นตอนวิธีการท่านไปดูที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับจะมีรายละเอียดไว้ให้อยู่แล้วนะครับพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์นะใครที่อยากจะเสริมบารมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆใครติดขัดทางการเงินจะมีพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ผมจะสวดให้นะครับในวันที่15มีนาคม2565เวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีนะครับ 19.19 นะครับอันนี้นะพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์นะใครที่เคยจุดกันแล้วก็โอ้โหนะบางคนมีโชคมีลาภบางคนผ่อนคลายชีวิตมีสัมผัสอะไรบางอย่างก็ลองทำกันให้ต่อเนื่องเดือนละครั้งนะครับ เดือนละครั้งนะอันนี้จะมีวันเดียวนะครับคือวันที่15ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะอันนี้ผมแนะนำก็ เดือนมีนาเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะตัดปีนะเดี๋ยวพอเมษาเนี่ยมันก็จะตัดเข้าปีใหม่เนี่ยเราก็จะมีทำพิธีสะเดาะเคราะห์อันนี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายก่อนที่จะทำพิธีตัดปีนะก็แนะนำกันให้ทำพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลเสริมบารมีนะให้กับตัวเอง พิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธิประจำเดือนมีนาคมนะครับจะจัดขึ้นวันที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับเวลา 18:49 น.เป็นวันอังคารนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะฝึกฝนฝึกปฏิบัติเพิ่มกำลังจิตของตัวเองเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตนะเพราะกำลังจิตนี่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตนะครับถ้าใครอยากจะฝึกฝนและเรียนนะผมจะสอนสมาธิสอนกรรมฐานสอนรูปฌานอย่างเงี้ยนะครับท่านก็มายกพานครูกันนะครับในวันที่ 22 มีนาคม 2565 นะครับเวลา 18:49 น.ท่านต้องมาก่อนเวลานะเพราะ 18:49 น.นั่นคือเวลาเริ่มสวดนะเวลาเริ่มสวดท่านต้องมาอย่างน้อยก็สัก 18:20 น.แล้วกันล่วงหน้าสักเกือบครึ่งชั่วโมงอะนะหรือใครมา 18 นาฬิกาก่อนก็ได้นะครับมานั่งสนทนากันมาเตรียมตัวแล้วสิ่งสำคัญต้องเตรียมมาด้วยคือธูปเทียนแพรนะครับดอกไม้จะเป็นดอกบัวหรือดอกมะลิก็ได้นะครับให้เตรียมกันมาเองนะเพราะว่าผมไม่มีเตรียมให้นะอันนี้ก็ครบถ้วนในเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดนะครับหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ